ผู้ชมแต่ว่าข่าวนี้
อะไรจ๊ะ
โอ้ my god oh my god oh my god
ยังไง
อะไรอะแม่
ทำไมล่ะพี่
พี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์
ยังไง
เออ
ประกาศลาวงการ
อันนี้ลาจริงไหม
จริงเหรอ
เฮ้ยฉันก็ตกใจ
เมื่อกี้พี่แอนยังลาไม่จริงนี่ลาจริงไหม
คือเมื่อวานไปเจอมานะคะพี่ซันนี่บอกว่าก็ลาจริงไง
อ่า ค่ะ ลาไปไหน
คืออย่างนี้เขารับงานแสดงอยู่นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าขอผ่อนงานแสดง
อ่า
มาเป็นแบบอาชีพอาชีพสำรองเป็นงานอดิเรก
คือ คือ
ตอนนี้คือจะไปเลี้ยงแมวเป็นอาชีพหลัก
ฮะ
คือรักแมวมาก
คนเลี้ยงแมว
เออ
ใช่คลั่งแมวมากคุณผู้ชมนะคะรักน้องแมวมากจนไม่อยากมีแฟนขนาดแม่
ค่ะ
อ่า
ยังเทเลยไม่อยากอยู่บ้านด้วยอ่ะ
<laughs> อยากอยู่กับ
เอา
อ่ะไปฟังหน่อย
แมว
ก็บอกออกจากวงการแล้วงานอดิเรกจริงๆก็แล้วแต่ใช่ฮะ ก็อยากเลี้ยงแมวแค่นั้นเอง เล่นหนังงานอดิเรกแมวผมไม่เคยข่วนเลยไม่เคยกางเล็บนะนิสัยดีมากครับเด็กดี นี่เพิ่งได้รางวัลเกียรตินิยมมารยาทดีเด่นมา จากแถวหมู่บ้านฮะ ไม่เคยเห่าด้วยนะ <laughs> ครับมีแต่แมวนี่แหละฮะ แก่แล้วแก่แล้วให้อยู่อย่างนี้แหละเขาไม่สนแล้วฮะเขาหนีไปแล้วแมวผมอะ หนีไปแอฟริกาใช่ฮะเขาไม่สนเขาไม่เคยสนเลยฮะ กลับสิ้นเดือนนี้
อ่ะเห็นไหมล่ะค่ะเมียไม่มีมีแต่แมวเมียว
ชอบนะ
เฮ้ยเราก็ชื่อแมวนะ
ฮะ
เฮ้ย
เมื่อไหร่อะ
<laughs> อยากเป็นแฟนพี่สัน
ชื่อ
แมวที่เป็นสัตว์เลี้ยง
เออ
ชื่ออะไรนะ
สิ
มาโนดอะนะแมวเขาชื่อมาโนดอ้าวมาโนดว่าไงล่ะมาโนด
ฉันเป็นแมวตัวเมียเอออ่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อ
งานนี้ยังไม่จบเจอยายป๋อมแปม
ว่าไงพี่
เออ
ก็เมาส์มอยถึงทริปฮิวใจว่าที่คุณแม่ไอซ์พิสดาเขาสนิทกันใช่ไหมตอนนี้ท้องห้าเดือนแล้วคุณผู้ชมพาไปเที่ยวหัวหิน
อ่าอ่าอ่า อืม
อืม
ลันลาเลยค่ะแต่ว่ามีประเด็นอันหนึ่งโซเชียลก็ตกตกใจนะคะเพราะว่าเขาไปร้านคาราโอเกะกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
แล้วไอซ์อภิสดาเขาเลือกเพลงแบบเอ่อเพลงที่มันแบบว่า
อกหักรักคุดเหรอ
เขียนไว้ข้างเตียง
โอ้เก่า
อุ้ย
เออ
เก่าเก่าเหมือนกัน
ท่อนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นของคนอื่น
อ๋อ
ท่องเอาไว้ในใจ
ในใจ
โอ
เขาเป็น้ของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้าง
ใช่หลายคนก็นึกว่าเอ้า
ข้าง
มันเข้ากับ
เตียง
เตียง
ข่าวไงที่บอกว่าแบบแฟนแบบโดนชงโดนฉกไปแย่งเขามา
เออ
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนกันเขาก็อำแบบขำๆว่าโอ้ยไอมีเพลงเป็นร้อยทำไมเลือกเพลงนี้
แต่เพลงนี้ก็พอเออเอา
ใช่นะคะพร้อมอัปเดตด้วยนะคะว่าตอนนี้ท้องป่องแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ว่าอันนึงนะมีภาพหนึ่งที่ถ่ายคู่กับจักรจันทร์จักรจันทร์ไม่ได้ท้องนะคือเขาเตรียมตัวที่เขาจะมีน้องแหละเออนะคะเอาไปฟังทั้งหมดจากยายป๋อมแปมเลยค่ะภาพนี้เนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะ
ดำริของนางเองด้วยว่าว่า อยากไปหัวหินก็บอกว่าให้เขาร้องวิยดาร้องอะไรอย่างงี้ไปใช่ป่ะใช่นางก็อีท่าไหนเหมือนนางไปร้องเพลงเอ่อเก็บไว้ข้างเตียงอ่ะ แล้วคือแบบ เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจเนี่ยนางก็ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยฉันยืนในฉันบอกว่า มึงก็เลือกเพลงก็เป็นรอยเป็นเป็นพันเพลงเนาะมึงก็เลือกเพลงล่อ
ที่มาก็คือ
ล่อข่าวดีเหลือเกินนะจ๊ะอย่างเงี้ยเป็นต้น
สรุปไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรถ้าตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าเดือนนะฮะมันก็มันก็กลมกลมให้เห็นเป็นแต่แต่เลยนะ แล้วพอยืนด้วยกันคนก็เลยไปเข้าใจว่าจั่นทองอย่างเงี้ย งงไปใหญ่แต่ว่ารอบนี้ที่หัวหินน่ะแบบ ชัดแล้วชัดแล้วจริงๆเขาฝากบอกเลยว่าแบบไม่ต้องตอบทุกครั้งก็ได้
คือเขาแซวกันไอซ์บอกว่าเออเวลาเจอนักข่าวน่ะป๋อมแปมเธอไม่ต้องไปตอบแบบทุก
เออ
เออ
อย่างก็ได้เราก็ถามว่าแล้วเวลาเจอนักข่าวเป็นไงป๋อมแปมบอกว่าฉันก็ตอบเธอหมดเลยเออแต่ก็ฝากบอกไปนะคะว่านักข่าวนะ
จ้า อ่ะ อืม
ค่ะ
เข้าใจไอซ์แล้วก็ support ตลอดเชื่อว่าไอซ์แบบ
อ้อ
อืม
strong อยู่แล้วตอนนี้คือข่าวเอาอะไรไม่อยู่เพราะว่าดูแลตัวเองดูแลลูกอยู่อืม
ค่ะ ข่าวนี้คืออย่าไปพูดอะไรกับพี่ป๋อมแปมไม่งั้น
ค่ะ
อา
ค่ะ
ป๋อมแปมรู้โลกรู้เออ
โลกรู้
เออ
นะคะ